ครับ สวัสดีครับพบกับช่องน้อง Ivy channal นะครับ วันนี้มาดูน้องไอวี่กินกล้วยนะครับ กับคุณแม่เนาะ นี่คุณแม่ได้ เอากล้วยนะครับเนาะ ป้อนน้องไอวี่นะครับ ก็กินอยู่นะครับ ก็ตะกี้นะน้องได้ไอได้ มีน้ำมูกไหลนะแล้วก็ เปลี่ยนมาได้สองวันนะ2 วันวันนี้นะก็เลย ซื้อชุด ATK มาตรวจให้น้องครับเนาะ ก็สรุปว่าน้องบ่ได้ติดนะครับเนาะ ขึ้นขีดเดียวเนาะ ก็ไม่อยากให้เป็นนะครับโควิดนะครับเนาะ เพราะน้องตัวน้อยแล้วก็หลายๆอย่างด้วยครับเนาะ ก็สบายใจไป ขั้นหนึ่งครับเนาะ ตรวจมาขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากให้เป็นครับเนาะเอาน้อยนะครับ มาดูน้องไอวี่กินกล้วยอ่ะ คุณแม่ป้อนนะครับ ป้อนกล้วยน้องไอวี่เนาะ ตาเอ๊ะอ้ามอ้ามอ้ามนี่กินง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ น้อง Ivy channal ขึ้นมาหาละนี่อร่อยไหม เออ กินง่ายอยู่นะครับเนี่ย แต่ช่วงนี้อย่างงอแงนะครับเพราะน้องเป็นหวัดนะครับเป็นน้ำมูกไหลเนาะ กินง่ายอยู่นะ กินง่ายครับเนาะ น้อยพี่ จะบอกค่อยอยู่ดึงอะไรครับ นี่มาดีนะครับเนี่ยยังมาเล่นตอนแมลงนะครับเนี่ยตอนช่วง เช้านี่จะงอแงขนาดนั้นเนี่ย งอแงขนาดนั้น หายใจนี่แบบคัดจมูกแล้วเนาะ น้องนะครับ ก็เข้ามาดูแล้วเข้าเป็นกำลังใจให้น้องวี่ด้วยนะครับ ก็อย่าขึ้นอย่าให้น้องเป็น โควิดนะครับเนาะ
ข้างหนึ่งค่ะ
น้องกินกล้วยครับ เจ้านี่เบาอย่างแล้วนะ ถ้าว่า หยุดให้แล้วก็ปล่อยให้นั่งอย่างนี้นี่จะงอแงแล้วเนาะ นี่มาเล่นแล้วเนี่ย
มือพามือมา
เข้ามาเพิ่มเป็นกำลังใจน้องไอวี่เนาะ หายจาก
เอาว่า
การเป็นหวัดแล้วเนาะน้ำมูกไหลนะครับ กินกล้วยเนาะ วันนี้ถึงเวลาตอนเย็นนะครับ เก็บภาพการน้องไอวี่เนาะให้ซีดูนะครับเนาะ ยังให้กับกำเนาะ ครับเรื่องยืนนี่ ยืน เจ๊ น้องนี่ค่อนข้างจะกินข้าวกินกล้วยง่ายเลยครับเนาะ มาหาละ จะหมดแกนแล้วฮะ จะหมดละเดี๋ยวหน่อยเดียว นี่เป็นก็ งาจ้างกันนะก็หางจ้างเท่านั้นที่อยู่ข้างหลังน้องนะครับ นี่นะครับ แต่งาจ้างหางจ้างนะเป็นคนครบเจ้าคนทางเหนือนะว่ามันดีครับเนาะ ก็กันผีกันสางกันเนี่ยนะมาร้อนนะเนาะ เอาให้น้องไว้นะครับ แล้วออกไปข้างนอกเนาะ ก็จะ ขอประทานภัยเราจะใช้ส้นเท้าเนาะแปะหน้าผากเนาะเป็นว่านก็ ยิงซ้ายใจขวานะครับ แปะหน้าผากน้องน้อยครับเนาะ แล้วนี่ก็เวลาไปไหนข้างนอกเนาะก็จะเอานี่ห้อยให้น้องตัวนะครับ เป็นความเชื่อเนาะ สู่รุ่นสู่โป้ แม่ปู่ย่าตายายเนาะ เปิ้นบอกเปิ้นสอนมาเนาะก็ญาติตาเปิ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเนาะที่ให้โอกาสน้องวี่กินกล้วยเนาะ แล้วก็ ขอกำลังใจจาก FC เนาะ อย่าให้น้องเป็นโควิดหรอกให้น้องหายจากเป็นไข้เป็นหวัดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ